เรียบร้อยครับแป๊บเดียวมันจะเลื่อยไม่ได้มันจะลำบากมากเลยใช้เลื่อย DCS 312 ในการตัดท่อนะครับเนี่ย เสร็จแล้วนะครับง่ายมากเลยในการตัดนะครับจะต้องดันเลื่อยให้ชนกับชิ้นงานแบบนี้เลยนะครับนี่ ใบเลื่อยมันจะมี2แบบอันนี้เป็นใบเลื่อยสำหรับตัดเหล็กถ้าเราใช้ตัดไม้นะครับใบเลื่อยก็จะแบบนี้นะหมุนตัวนี้ไปทางขวานะครับแล้วก็ดึงใบเลื่อยออกดึงออกได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify จากการที่ผมรับงานติดตั้งไฟฟ้างาน DIY และงานซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นในและนอกสถานที่ก็เจอปัญหาต่างๆในการติดตั้งในการซ่อมมากมายวันนี้ก็เลยมีเครื่องทุ่นแรงซึ่งเป็นเครื่องมือในการแบ่งเบาภาระและ ช่วยให้งานสำเร็จรวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นก็คือ เป็นเลื่อยชักไร้สายเป็นของยี่ห้อ DEWALT เดี๋ยวเราไปชมคุณสมบัติและวิธีการใช้งานได้เลยครับผมเปิดกล่องดูเลยนะครับนี่ว้าว อันนี้เป็นตัวเสริมทับนะครับเป็นตัวช่วยในงานติดตั้งงาน DIY แล้วก็งานซ่อมต่างๆของผมเลยรุ่น DCS 312 เป็นรุ่น 12 โวลต์ก็คือใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์นั่นเองนะครับ นี่ ก็ถ้าดูจากลักษณะภายนอกเนี่ยรู้สึกว่าทำจากวัสดุอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับตรงปลอกสีดำตรงนี้นะครับเป็นยางนะเวลาเราจับเนี่ยมันจะไม่ลื่นจับได้ถนัดมือมากเลยนะครับน้ำหนักเบาด้วย แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีตัวหนังสือคำว่า brushless เนี่ย brushless ด้านข้างด้วยนะครับแล้วก็ตรงด้านหลังมอเตอร์นี่ตัวใหญ่เลย brushless motor ตรงนี้เป็นคุณสมบัติเฉพาะของ DEWALT เลยนะครับเขาจะใช้ brushless motor ในการขับเคลื่อนนั่นเองก็คือเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านซึ่งคุณสมบัติของ brushless motor ก็คือว่าทนต่อการใช้งานไม่มีประกายไฟนะครับนี่ นะครับเวลาสังเกตนี่ถ้าเป็นมอเตอร์รุ่นธรรมดาเนี่ยเวลากดใช้งานเราจะเห็นประกายไฟขึ้นตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปัญหา เวลาใช้งานเป็นนานๆเนี่ยตรงจุดแปลงถ่านนี่แหละครับรุ่นที่ใช้แปลงถ่านเนี่ยมันจะมีปัญหาบ่อยนะครับก็ตรงนี้ก็คือตัดปัญหาเรื่องนั้นไปได้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคนะครับที่ระบุด้านข้างกล่องนะครับเป็นสเปคคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกันสินค้าด้วย ด้านข้างกล่องก็จะมีสเปคระบุไว้เบื้องต้น ตรงนี้ก็คือเป็นความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ 2,800 รอบต่อนาทีก็คือ0ถึง 2,800 รอบเนี่ย สามารถควบคุมความเร็วได้โดยการกดสวิตช์นี่แหละครับเรากดเบานะครับรอบก็ช้าถ้ากดสุดก็คือความเร็วจะสูงสุดอยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาทีนั่นเอง ตรงนี้ก็คือระยะชักของใบเลื่อยนะครับ เนี่ยเวลาทำงานเนี่ยใบเลื่อยจะชักเข้าออกเนี่ย16มิลลิเมตรนะครับระยะชักเนี่ย16มิลลิเมตร น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยไม่รวมแบตเตอรี่อยู่ที่ 1.38 กิโลกรัมนะครับไม่หนักนะออกแบบมาได้ดีสมดุลนะครับในการใช้งานเนี่ยแล้วก็ความยาวของตัวเครื่องจากหัวถึงท้ายเลยนะครับ308มิลลิเมตรนะครับก็คือประมาณ1ฟุตกว่าๆนะครับนิดหน่อยนั่นเองแล้วก็จะมีหลอดไฟ LED ส่องในการใช้งานด้วยก็คือตรงนี้ นี่นะครับ หลอดไฟ LED จะอยู่ตรงนี้ส่องเวลาใช้งานจะได้เห็นชัดเจนนั่นเอง สำหรับเลื่อยชัก DCS 312 รุ่นนี้เป็นเครื่องเปล่านะครับที่สั่งมาเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่นะครับแต่ว่ามันใช้ common หรือว่าใช้ร่วมกับรุ่น 12 โวลต์อื่นๆได้นะเดี๋ยวผมจะเอาแบตเตอรี่จาก DCF 901 นะครับเป็นบล็อกกระแทกไร้สายนะครับแล้วก็ DCD 706 นี่นะครับอันนี้เป็นสว่านนะครับผมเอาแบตเตอรี่ของรุ่นนี้มานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น DCF 901 นะครับเอาแบตเตอรี่มาเลยนะครับ เพื่อ test การใช้งานว่าใช้งาน common กันได้จริงหรือไม่นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเรา test ตัวเครื่องกันเลยนะครับผมจะลองใช้แบตเตอรี่ขนาด 3 แอมป์นะตัวเล็กเนี่ย 12 โวลต์เหมือนกันใส่เข้าไปเลยนะครับการใส่ก็คือเหมือนใส่สว่านหรือว่าบล็อกกระแทกทั่วไปเลยนะครับรุ่นนี้เห็นไหมมันจะมีร่องของมันอยู่แล้วใส่ง่ายๆเลยนะครับนี่ กดเข้าไปนะครับมันก็จะล็อกอัตโนมัติเลยนะครับนี่ เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่สังเกตว่านี่ถ้ากดล็อกตรงนี้นะครับเป็น safety นะกดไม่ลงนะไม่ทำงานนะครับ เผื่อมีเด็กนะครับเราต้องกดปลดล็อกตรงนี้นะครับนี่นะ นี่ ผมกดเบาๆนะครับ สังเกตว่าเลื่อยก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองเร่งดูนะครับ นี่ เร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลองกดสุดนะครับ นี่ คือความเร็วขึ้นอยู่กับการกดสวิตช์นั่นเองนะครับ ท่านผู้ชม เห็นไหมครับใช้งานง่ายมากแล้วก็สังเกตว่า จะมีหลอดไฟ LED ส่องสว่างนะครับเวลาใช้งานเนี่ย จะตรงตามรอยตัดจุดที่เราตัดเลยนะครับเห็นไหมว่าประมาณนี้ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยไฟก็จะดับเองเห็นไหมครับนี่ถ้าเรากดเนี่ยไฟติดละนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด 5 แอมป์ นี่ นะครับเป็นของบล็อกกระแทก DCF 901 เอามาใช้งานนะครับลองดูนะ เห็นไหมกดเพิ่มความเร็ว แล้วทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเราจะใช้แบตเตอรี่รุ่นไหนก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับถ้าเราใช้แบตเตอรี่3แอมป์เนี่ยระยะเวลาการใช้งานก็จะน้อยกว่านะครับแบตเตอรี่รุ่น5แอมป์ถ้าใช้รุ่นนี้ก็คือใช้งานได้นานเลยนะครับไม่ต้องชาร์จบ่อยนั่นเองนะครับการถอดก็ง่ายๆเลยนะครับใส่ก็ง่ายๆ นี่ประมาณนี้ ใบเลื่อยมันจะมี2แบบอันนี้เป็นใบเลื่อยตัดเหล็กนะฟันของใบเลื่อยจะถี่นะครับสังเกตตรงนี้นะนี่ประมาณนี้นะครับเห็นไหม นี่แล้วก็ ถ้าเราใช้ตัดไม้นะครับใบเลื่อยก็จะแบบนี้นะสังเกตฟันเลื่อยก็จะแบบห่างๆแบบนี้นะครับนี่ ใบตัดไม้ อันนี้ใบตัดเหล็กนะครับขนาด6นิ้วนะครับใบ6นิ้วนั่นเอง นี่วิธีการใส่นะครับเหมือนกันนะวิธีการใส่ก็คือตรงด้านหัวใบเลื่อยตรงนี้นะครับมันจะมีร่องสำหรับใส่ใบเลื่อยนะครับนี่นะท่านผู้ชมสังเกตนะ ถ้าดูอย่างนี้นะครับ ใส่แบบนี้เข้าไปนะครับนี่ใส่แบบนี้เข้าไปนี่นะ ในการใส่เนี่ยเราจะยังใส่ไม่ลงนะครับใส่แบบนี้มันจะไม่ลง เราจะต้องใช้มือนะครับหมุนตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้เป็นตัวล็อกใบเลื่อยนะครับ ก่อนใส่นะครับเราจะต้องหมุนตัวนี้ก่อนนะครับแล้วเอาใบเลื่อยใส่แบบนี้ มันจะใส่ลงแล้วนะครับเนี่ยเมื่อเอาใบเลื่อยใส่เข้าไปสุดแล้วเราก็ปล่อยนะครับปล่อยมือตรงนี้เลยนี่ นะครับมันก็จะล็อกอัตโนมัติแล้วเนี่ยดึงไม่ออกแล้วครับแน่นเลยนะครับนี่ ก็คือ ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ แบบนี้ถ้าจะเอาใบเลื่อยออกนี่ก็เหมือนเดิมนะครับ หมุนตัวนี้ไปทางขวานะครับแล้วก็ดึงใบเลื่อยออกเลยนะครับดึงออกได้เลยนะครับมันจะล็อกอัตโนมัติ ในการที่จะเปลี่ยนใบเลื่อยนะท่านผู้ชมก็ต้อง กดล็อกตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันนะหรือไม่ก็อาจจะถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับถ้า ยังมือใหม่หรือยังไม่ชำนาญในการใช้งานนะครับเพื่อป้องกันอันตรายนะครับหรือไม่กดล็อกก่อนก็ได้นะครับเพื่อป้องกันเผลอนะครับไปกดสวิตช์ใบเลื่อยอาจจะบาดเราได้นะครับนี่ผมใส่ใบเลื่อยใหม่นะครับนี่หมุนตัวนี้ นะครับแล้วก็ใบเลื่อยใส่เข้าไปนี่นะ ใบเลื่อยใส่เข้าไปเห็นไหม ใส่เข้าไปแล้วก็ นะครับปล่อยตัวนี้เลยนะครับก็จะล็อกอัตโนมัติละ ลองใส่เลยนะครับเทสการใช้งานดูนี่ ปลดล็อกปึ๊บ ก็สำหรับใบเลื่อยนะครับในกรณีจำเป็นเนี่ย เราสามารถกลับใบเลื่อยได้นะครับนี่นะกลับด้านใบเลื่อยได้นี่เลื่อยขึ้นก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับผม นี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเทสการใช้งานจริงๆกันเลยครับก็เดี๋ยวผมจะทดลองตัดเหล็กแป๊บนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ลองเลยครับผม เรียบร้อยครับแป๊บเดียวนะครับผม ตัดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับนี่ครับผมปัญหาอีกอย่างหนึ่งเวลาที่ไปซ่อมแก้ไขโดยเฉพาะปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ท่อน้ำที่มันแตกใต้ดินเนี่ยมันปัญหาคือถ้าเราใช้เลื่อยเนี่ยมันจะเลื่อยไม่ได้นะครับเนี่ยมันจะลำบากมากเลยหรือไม่บางคนอาจจะต้องถอดเลื่อยออกมาจากโครงแล้วก็ตัด แต่ทำให้งานเราล่าช้านะครับ ถ้ามี เลื่อยชักแบบนี้นะครับ DCF 312 ก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นเดี๋ยวลองเลยนะครับนี่มาลองใช้แบบพื้นที่จำกัดแบบนี้ นะ เสร็จแล้วนะครับง่ายมากเลยก็ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับเรากดนะครับนี่ ในการต่อท่อก็ นะต้องเผื่อระยะไว้หน่อยนึงต้องตัดตรงนี้เอาหน่อยนึงนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ใส่ข้อต่อ ต่อเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ได้ใช้ DCS 312 นะครับในการตัดท่อที่มีพื้นที่จำกัดแบบนี้นะครับก็ถือว่าง่ายสะดวกนะครับก็มีอีกอย่างหนึ่งครับบางครั้งเราไปติดตั้งหรือว่างานไม้เนี่ยถ้ามันเกินส่วนเกินมาเนี่ยเราต้องการจะเฉือนทิ้งเนี่ยบางทีเราใช้เลื่อยอาจจะไม่ถนัดหรือไม่สะดวกนะครับพื้นที่มันอาจจะจำกัดถ้าเราใช้เลื่อยชักเนี่ย DCS 312 นะครับในการใช้งานก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะครับนี่ก็ตรงนี้เมื่อกี้ผมใส่ ใบเลื่อยตัดเหล็กไปนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นใบตัดไม้บ้างนะครับแบบนี้นะ วิธีการก็คือตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ วิธีการเปลี่ยนใบมีดก็ใช้มือนะครับดันตรงนี้ไปด้านขวานะครับนี่แล้วก็ดึงเอาใบออกได้เลย อันนี้ใบตัดเหล็กผมก็จะใส่ใบตัดไม้เข้าไปนะครับนี่นะใส่เข้าไปเลยนะ นี่ ดันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปปล่อยนะครับ นี่ปล่อยมันก็ล็อกอัตโนมัติละ ก็พร้อมใช้งานเลยครับผมนี่มาดูครับ ลองตัดไม้ดูบ้าง ไม้เนี่ยที่ระบุไว้ก็คือว่าสามารถตัดไม้ที่มีขนาดเนี่ยประมาณ90มิลลิเมตรนะครับหรือว่า9เซนตรงนี้ก็สบายมากลองดูนะครับ นี่ อันนี้คือ speed สูงสุดนะครับดูนะ แป๊บเดียวนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับนี่นะ นี่ เรียบร้อยครับแป๊บเดียวครับเสร็จเลยนะครับเนี่ยนะขาดเลยนะครับ ลองดูอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ต้องการเฉือนนะฮะไหมตรงเนี้ย นะครับ นี่เฉือนไม้นะครับ ง่ายมากเลยแล้วก็รวดเร็วด้วย หลังจากที่ได้ทดลองใช้งานจริงเลื่อยชัก DCS 312 ตัวนี้ไปแล้ว ก็รู้สึกว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันจะสั่นมือหน่อยนึงนะครับ ก็เลยสอบถามข้อมูลจากกลุ่มผู้ที่เคยใช้งานนะเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าในการใช้งานเราจะต้องให้ชิ้นงานเนี่ยติดกับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเวลาตัดเหล็กเนี่ยนะครับให้ชิ้นงานติดกับตรงนี้เลย มันจะช่วยลดแรงสั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นี่ผมจะวางที่ปากกาเลยนะ ไม่ได้บีบปากกาเหมือนตอนแรกนะครับ ดูนะครับผมเนี่ยวางไว้เลยนะครับ ใช้มือจับเฉยๆนะ ดูว่าจะเป็นอย่างไร จะรู้สึกว่ามันนิ่มมือนะครับ ไม่สั่นมือเนี่ย เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะในการตัดนะครับจะต้องดันเลื่อยให้ชนกับชิ้นงานแบบนี้เลยนะครับ นี่ลองเลยนะครับ นี่นะครับ เยี่ยมมากเลยแบบนี้นิ่มเลยนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการใช้งานเลื่อยชัก DCS 312 ตรงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าไม่ใช่เป็นการโฆษณาหรือการขายสินค้าใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นการแนะนำคุณสมบัติการใช้งานของเลื่อยชักรุ่นนี้นะครับ ก็รู้สึกชอบเป็นการส่วนตัวเลย ซึ่งจะได้นำมาใช้ในงานซ่อมงานติดตั้งและงาน DIY ของผม เพื่อให้งานนั้นมีประสิทธิภาพรวดเร็ว และก็สำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับ รู้สึกชอบเลยนะครับนี่นะ ก็ได้ใช้มาหลายรุ่นแล้วที่สำคัญนะครับ ของ DEWALT เนี่ยเขาจะรับประกันตัวเครื่องรับประกันเครื่องเนี่ย3 ปีเต็มเลยนะครับ ก็ถือว่าอุ่นใจได้เลยนะครับสำหรับราคารุ่นนี้ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามห้างชั้นนำร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องมือช่างโดยตรงนะครับ หรือใครสะดวกจะพิมพ์ค้นหาสั่งซื้อในเพจออนไลน์ก็ได้ก็มีขายนะครับ ตรงนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ